ครับสวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้ผ่านมานะครับ แถวห้วยเลิกเนาะก็มาเจอกับข้าวเนาะมันแปลกตามากๆเลยนะครับ ข้าวนะ โอ้สุดยอดเลยข้าวนี่มัน เม็ดมันสวยเม็ดมันสวยเม็ดสีดำนะครับผมเจอเจ้าของสวนนี่นะอยู่ตรงนู้นนะครับ ดูลักษณะข้าวก่อนนะดูนะ โอ้เม็ดมันสวยนะครับ แล้วมันเป็นข้าวที่มันออกในที่แห้งนะดูเนี่ย
เหลือ8 นาทีแล้วนะ
คือไม่มีน้ำเนี่ยไม่มีน้ำนะดูนะครับ น้ำแห้งปลูกกลางดินกลางทรายเลยนะครับ นี่ก็เป็นถนนนะเนี่ย
เดี๋ยวโทนก่อน
ดู มันเป็นสนใจมากน่าสนใจนะจะเป็นข้าวไร่หรือข้าวอะไรนะ เดี๋ยวเจอครับพี่ๆสวัสดีครับ
น้ำฝน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่เจ้าของสวนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย พอดีผ่านมาเนาะเจอข้าวสวยเนาะนี่ข้าวพันธุ์อย่างไรเนี่ย
ข้าวพันธุ์
ฮะ
ภาษาคนโบราณก็ว่าข้าวแพร่
ข้าวแพร่
ข้าวแพร่
ข้าวจังหวัดแพร่กะ ยังไง
ข้าวบ้านเฮาภาคเหนือนี่เราเป็นเรียกว่าข้าวแพร่
ข้าวภาคเหนือ ข้าวแพร่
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 เอาเป็นข้าวแพร่คือข้าว
อันนี้มัน
ชื่อเนาะ
พื้นเมือง
ชื่อข้าวแพร่เนาะ
ข้าวพื้นเมืองนี่ก็ข้าวแพร่
อ๋อ แล้วมัน
ข้าวโบราณนะเป็น
ข้าวนี่มันต้องใช้น้ำเนาะใช้น้ำอ่ะ
ครับแต่น้ำฝนอย่างเดียว
น้ำฝนอย่างเดียว
ก็สังเกตว่ามันบะหมี่เนี่ยมันเป็นข้าวแบบมันเป็นข้าวไร่กันแต่
ข้าวไร่นะก็ใส่
ข้าวไร่นะ
น้ำฝน
มันน้ำมันแห้งเนี่ย
ข้าวดอย
มันเป็นข้าวเนี่ยออกริมทางมาได้เนี่ยครับ ออกริมทางเนาะ นะ
เอาได้แล้วกัน
โอ้นี่ไอ้ลูกสาวกะ
ว่าลา
หลาน
ร้านเนาะร้านเนี่ยเจ้าของสวนนะครับ พอเห็นแกก็ทำอะไร หลกหญ้าหลกเยอะอะไรแถวนี้แหละนะครับอันนี้ก็เป็นสวนลำไยเนาะ
สวนลำไย
สวนลำไยแล้วก็ปลูกข้าวด้วยดูนะโอ้โห
ข้าวโพด
นะ
เอาไป
ครับอันนี้ขอบคุณครับ <laughs> อันนี้ผ่านมาเนาะผ่านมามันร้อนเนาะอากาศร้อนพอดีเห็นพี่แกอยู่นี่ผมก็เลยอยากถ่ายนะ
เรียบร้อย
อ๋อเดี๋ยวถาม
ถ่ายไปตะบนตรงนี้
พี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อเล่นชื่อตู้ครับ
ตุ๊เนาะตุ๊ครับ ก็พอดีแกก็เด็ดหญ้าเด็ดเยอะอะไรเนี้ยนะครับ <laughs> เห็นแกน่าสนใจดีนะ ข้าวมันสูงนะสูงเกือบถึงไหนถึงคอ
ก็นี่พอนี่อะไรเนี่ย
อด โอ้นะเอ๊ะมันล้มได้
มาล้มมามีลมมันมาล้ม
เอ๊ะมันเป็นข้าวแพร่เม็ดดำถ้าเม็ด
โอ้น่ะขึ้นไปบนพุ่นน่ะเอ้า
อย่างเม็ดในนี่มันเป็น
ขาวนะก้า
สีขาวเนาะ
ขาวนะก้าถ้าไปสีแล้วสีขาวนะก้า
แต่ ดูเม็ดข้างนอกมันเป็นสีก่ำนะครับสีก่ำนะ
สีก้อนมันเนาะ
กำสีนี่
สีก่ำมันไม่ได้ คือข้างในมันก็สีขาวนั่นแหละเนาะสีขาวนั่นแหละ
เอาไปสีแล้วเป็นสีขาวนะแก
แล้วก็มันเป็นข้าวอะไรข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันแพร่เป็นข้าวแพร่
ข้าวแพร่
ชื่อข้าวแพร่เนาะ
ข้าวแพร่
อันนี้ผมก็ ข้าวเหนียวนี่มันมีข้าวไร่เนาะ
ข้าวไร่ก็
ข้าวไร่อีกต่างหากอันนี้ข้าวแพร่ต่างหาก ยังไออะไรนะพี่ไอข้าวไร่นี่มันเปลือกมันจะสีเหลืองเนาะข้าวไร่ แต่อันนี้มันเปลือกนอกสีดำ
มีสีดำ
ดำ
อย่างอันนี้มัน เหมือนข้าวเม็ดดำนะผมเคยปลูกอยู่เตี้ยงนะเม็ดดำที่ว่าข้างในสีขาวนะแต่ว่าเม็ดนอกสีดำ
นี่นะ
แต่อันนี้มันปลูกในที่แห้งได้นะที่แห้งได้
เป็นน้ำฝนอย่างเดียว
เออ
อันนี้ปลูก
ทนแรงทนฝนเนี่ย
เดือนไหนนะครับเนี่ย
ปลูก
ปลูก
เป็นห้องว่าเดือนหนึ่งก็เดือน 10เดือน8
เดือนแปด
เดือน 8
เดือนแปดเดือนเก้า
เดือน 8เดือน9เนี่ยแหละ
เออเดือนแปดเดือนเก้าพฤษภา
พฤษภา
พฤษภามิถุนาเนี่
พฤษภา
พฤษภานี่3
ย
เดือนแล้วเนาะ
เออ4 เดือนกะ
4 เดือน
4 เดือนแล้วนะ
4 เดือนจะเก็บเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวก็ไอเดือนยี่เนี่ยจะเกี่ยวอะ
อายุเข้า ฮะ
เออ
เดือนยี่เดือนร้อยกระทงนี่เนี่ย
เดือนเยอะช่วงลอยกระทง
ช่วงร้อยกระทงนี่ก็
เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะ
ตอนนี้จะเลี่ยงแล้ว
จะเก็บ
ครับ
เนี่ยเม็ดมันจะเลี่ยงแล้วเนี่ย
เกี่ยวละ
นะครับ
มันเต้งเลยนะหมดแล้วนะ
เออ
เม็ดสวย
ผู้ช่วย
เต้งเต้งเต้ง
มันเต้งหมดแล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่มีน้ำนมน่ะนางในมัน
ดูนะ
เออเ
นั่นนี่หมดแล้วเนี่ย
คือ
ม็ดตุ่มหมดแล้วเออ
มันสวยแต่ความยาวของเม็ดข้าวนะประมาณ
แล้วบะหมี่นี่เจ้ามันบะหมี่นกนี่หนุ่ย
นี้ ประมาณนี้
บ่มี แต่ก่อนเข้านี่บ่ใครกินเนี่ยถามลุงโมงอ่ะแต่
ฮะ
อันวะ
ก่อนนกฟีดนกก็ให้มันลงเป็นหมูนี่มันจะลงน่ะ
เออ เออ
อ๋อ นกบ่ค่อยกวนเนาะ
บ่กวนนะ
นี่ ดูรวงข้าวมันเป็นสีดำเนาะมันสีดำแบบเนี้ยนะมันต่างจาก ต่างจากข้าว
จากข้าวนาเลย
สับปะตองเนาะ
เออเออ
ต่างจากนั้นมันเป็นสีดำ
นั่นสันปะตอง ข้าวนานั่นสันปะตอง
เม็ดมันเต่งแล้วนะเนี่ยเต่งแล้ว
นั่นสันปะตอง
มันเต็มหมดแล้วนะผู้ช่วยเนี่ยมันในมันมีน้ำนมละ
เต็มแล้ว เนี่ยมันแข็งแล้ว
นี่เม็ดมันเต็มหมดละแข็งแล้วนะ
แต่แปลกมันออกนี่ได้เนาะมันเป็นข้าวมันน่าจะ
มันเป็นปลาหินทั้งนั้นนะคนนะ
ปลายหินเนี่ย
มันชอบเนี่ย
แล้วหญ้านี่โล่งๆเนาะนี่พ่นยาฆ่าหญ้าพองแล้วก็
เออ
คุมเอานะใจคุม
คุมตอนแรก
ค่าคุมตอนแรกอ่ะ
คือเราปลูกก่อนปลูกเสร็จปุ๊บเราคุมเม็ด
ก็คุมที่หลังปลูกเข้าขึ้น
แล้ว
โอ้แต่มันปลูกสัก500
ซักตีอีกก็คุม
คุมทีหลัง
นะกินบลูกประวายแล้ว
คุมเสร็จปุ๊บ
คุมเสร็จ
เราใส่ พิธี
หญ้านี่ไม่ได้เอาแล้วผู้ช่วย
แล้วยังไงต่อ
ก็คือปล่อยอีเลยก็ถ้านี่ก็ใส่ปุ๋ยพ่นฮอร์โมนให้มันห้อง
ปล่อย ใส่ปุ๋ย ยูเรีย
ยูเรียนี่ใส่ตีหมูแต่ตีมันออกสีเหลืองๆมันพอสีมันบะเขียวอ่ะเนาะ แล้วนอกนั้นก็คือพ่นฮอร์โมนเหี่ยเตียเดียว
พ่นฮอร์โมน
ฮอร์โมนนี่นะ พ่นฮอร์โมนเหี่ยแต่อันเนาะ
เรามีเพี้ยมีอย่างก็
บ่มีนะเพียงนี่
เชื้อราแมลงมามีเลย
มีเลย บ่มีเลยเหรอ
อ๋อนี่ใส่ปุ๋ยรอบเดียว
นี่นะ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวก็ใส่ไม่ใช่ใส่หมดนะใส่ตีมันหมูตีพอมันสีเหลืองๆแต่อันเนาะ
แล้วที่
เอาปุ๋ยมาหยอดใส่เหี่ย
แล้วมีบางจุดมาได้ใส่ก็มีอยู่
บ่มี
แสดงว่าโตในธรรมชาตินะ
นี่ธรรมชาติพ่นฮอร์โมนให้มันเหี่ยอันเนาะอันเนาะ
ปัดสุดยอดเลยเนี่ย
เม็ดละข้าวโต้งก็
แต่ฮอร์โมนนี่พ่นฮอร์โมนแล้วแต่เขาบอกได้ใส่ปุ๋ยบ่อยใส่เตี้ยเดียว
พ่นฮอร์โมนเหี่ย ใส่เห็ดใส่เตี้ยเดียวนี่ก็คือหมายถึงใส่ตะตีมัน
ที่มันเหลืองๆมาได้
เหลียงๆเหี่ยอันนะตีมันบักเขียวเหี่ยได้อันนะกะ
อ๋อ ปุ๋ยรับรวงนี่ไม่ได้ใส่เลย
งามมันชอบ
บ่ใส่
ปัดเอ้า
มันชอบตี้อย่างนี้เออ
ดู มันเป็นข้าวแบบข้าวแบบว่าทนแรงเนาะทนแรง
พอมันเป็นมาหินถึงนั่นนะผู้ช่วยเขานะ
เออทนแรง
เอ๊ะเขาไปใส่ยังให้นาได้ก่อนตัวนี้
โอ้อันนี้ ฮะ
ได้แต่มันจะว่านะก็มันจะล้มจะเต้าจะงามล้มก็
มันบักงามนะ มันบักงามมันบักเหมือนที่มันชอบปลาหินนี่นะผู้ช่วย
มัน ชอบปลาหินชอบปลาหิน มันเป็นข้าวที่ทนแล้งทนแล้งทนตายอันนี้เรียกว่าข้าวพันธุ์แพร่ ทับศัพท์ก็คือบ่ใช่ว่า พันธุ์จากจังหวัดแพร่ยังไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่กคยังก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
กคยังก็ไม่ใช่มันเป็นข้าว
โอเค
แพร่
ข้าวแพร่ข้าวแพร่
คนสมัยก่อนเป็นห้องข้าวแพร่
อย่างไรนะที่ไอ้ตู้บ้านก็ข้าวแพร่เก็บเกี่ยวนะก็แพร่
ก็บอกเนี่ยเก็บเกี่ยวเดือนหน้านะก็เดือน
เดือนหน้าที่บ้านก็แพร่จังหวัดแพร่ก็ได้ไปก็มันจะกินช่วงก็
เดี๋ยวนี้
ฮะ
ทหารเนี่ยก็ได้ไป แพร่อย่างก็ ช่วงเก็บเกี่ยวไอ้ช่วงไอ้ทหารเนี่ยก็ได้ไป
ทหาร
ปลดทหาร
โปทหาร
ปลดทหารปลดทหาร
ปลดทหาร
มันจะจับพอดี
ปลดทหารเนี่ยจะเกี่ยวข้าวแพร่ได้พอดี
จับพอดี
ปลดผัดสองจ้ะ
พัดสอง
ผัดสอง
ผัดสองก็
มัน
เดือนพฤศจิกาเนี่ย
อันนี้คือ
เกี่ยวข้าวแพร่เนี่ย
ไอ้นี่มันเนาะ
สมัยคนนั้นเป็นบอกไอ้ถ้าเกี่ยวข้าวแพร่นี่คือปลดทหารแล้ว
คนนั้นเป็นแบบนี้
ปลดทหารแล้วตอนนั้น
ยังข้าวพันธุ์นี้นี่หายากนะหายากแล้ว
ยากที่สุดแล้วบอกให้มีแล้วเนี่ยโอ้
คือเม็ดดำแล้วก็มันปลูกในที่แห้งได้เนาะปลูกแห้งได้
มันสูญพันธุ์ไปแล้วเลยเนี่ยโม่งเอาที่ไหนขึ้นมาเนี่ย
อันนี้พันธุ์พื้นเมือง
แต่เลยก็
แต๊ๆเลยโอ้สุดยอดเลย
ปลูกในป่า
พันธุ์โบราณ
ฮะ
บะหินอ่ะ
นะก็เพราะเนี่ยน้อยเดียวมันแตกโก
อันนี้ผมมางงว่าที่ว่า หินแห้งๆไหนหินนะดูดีเนี่ยดูที่ชมดูเนี่ย
เป็นมะหิน
เดี๋ยว
หินนะเนี่ยดูเนี่ยโอ้เนี่ย
ทั้งนอน
ดินกรวดดินหินเนี่ยมันปลูกได้เนี่ยดู
เป็นมะหินเป็นป่ามะหิน
โอ้เนี่ย
มาหินทั้งนอนนะ
ทั้งนั้นเนาะ
หินล้วนๆเลยเนี่ยผมน่าสนใจเนี่ยดูครับ คือมันเป็นป่าลูกรังนะเนี่ยป่าลูกรังแล้วใส่ปุ๋ยรอบเดียว ใส่ปุ๋ยรอบเดียวใส่ปุ๋ยที่มันเป็นไอ้
โอ้เนี่ย งามลมนี่โอ้โอ้ลงไปแล้วดูเนี่ยงามเกินแล้ว
ฮะ ไหน
เนี่ยมันเตา
ลมมีกะ
ตอนนี้ดอกลมนี่ดอก
โอ้ลมมี
เฮ้ยโอ้ดู
ปัญหาเรื่องข้าวล้มมีโอ้ยเย
ลมมาลมเข้าต้ามันก็
มันสูง อันเนี้ยข้าวมันสูงนะครับเนี่ยนี่ข้าว กข6 กข15นะเนี่ยโอ้นี่มันมีลมนะเนี่ย
เนี่ยขึ้นไปบนเนี่ย
แต่มันส่วนน้อยเนาะ แต่อย่างจุดเนี้ยมันเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยแล้วลมมันมา
ลมมันมา
มันมีโอกาสเข้าล้ม อันเนี้ยคือข้าวสูงมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ อันเนี้ยแหละที่เขาว่าข้าว กข6เอาไปปลูกในนาตมนะปลูกนาตม ถ้าเกิดว่าปลูกนาแห้งหรือว่าปลูกที่แห้งน่ะข้าวมันจะล้มอย่างนี้แหละจะล้ม แต่ก็เป็นบางจุดนะบางจุด ไม่ได้เป็นหมดครับเป็นบางจุด แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ผลผลิตโอเคอยู่นะครับ ภาพรวมนี่โอเคอยู่นะเนี่ยโอเคอยู่มัน ล้มเป็นบางจุดนะครับบางจุด มันก็เหมือนกันหมดนะเหมือนกันกับข้าวพันธุ์อื่นอย่างข้าว กข6
ยอดวิวนักอยู่กะ
ข้าว กข6พันธุ์สูงอะนะพันธุ์สูง
ที่สูงเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆเนาะครับก็ขอบคุณไอ้ตุ๊เนาะ แล้วคนก็ไอ้นุ้ย
ครับ
ลุย
ก็ขอบคุณที่ให้ความรู้เนาะนี่แวะมาดูนี่เจ้าของสวนนะครับ นี่ผมน่าสนใจผมผ่านรถเนี่ยผ่านทางมาเจอพอดี
ข้าวโบราณอันนี้ข้าวโบราณเขาเนี่ย
เจอเจ้าของพอดีครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ